ก็สรุปหลังเกมครับ เป็นทางฝั่งของ Pink Spider ครับ สามารถเอาชนะ Red Spark ไปได้นะครับ 3-2 เซตนะครับ 26-24 26 24 24 26 23 25 และ 15-13 ครับ ส่งผลให้พิงค์ครับ สามารถคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการคว้าแชมป์ทั้งในรอบเก็บคะแนนนะครับ แล้วก็ในรอบเพย์ออฟเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นการปิดฉากที่ยิ่งใหญ่ของกัปตันคิมนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมครับในการปิดฉากนะครับก็เรียกว่าการเล่นนะ ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับคิมคยองนะครับ ก็สุดยอดจริงๆนะครับ ส่วนทางฝั่งของ Red Spark ครับต้องบอกว่าเต็มที่แล้วครับ Red Spark นี่เต็มที่แล้วนะครับ พวกเขาเนี่ย เขาเรียกว่าดวลกับทางฝั่งของฮุนไดมา 3 แมตช์นะครับ แล้วเข้ามาดวลกับพิงค์อีก 5 แมตช์ครับ ร่างกายนักกีฬาเนี่ยก็ต้องบอกว่า กรอบแต่ก็หัวจิตหัวใจสู้ครับ เมกาวาตีครับสุดๆจริงๆครับ ช่วยเหลือทีมเต็มที่แล้วจริงๆครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับกันจริงๆครับว่าคิม สุดยอดจริงๆ เช่นเดียวกันนะครับ เกมวันนี้เนี่ยมันเป็นโมเมนตัมที่พลิกไปพลิกมาได้ตลอดในทุกๆเซตแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเซตที่พิงค์ชนะ หรือเซตที่เลสชนะนะครับ คือจังหวะวิธีการเล่นเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็คาดเดาไม่ได้ครับเพื่อนๆว่าใครจะเป็นผู้ชนะจริงๆนะ ในแต่ละเซตนะครับ สุดท้ายก็เป็นทางฝั่งของคิมครับ พาพิงค์สไปเดอร์สามารถเก็บชัยชนะไปได้ครับ แล้วก็คว้าแชมป์ปิดฉากได้แบบสวยสดงดงามเลยทีเดียว ทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของสถิติรายบุคคลที่น่าสนใจกันสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนครับว่าพิงค์ครับวันนี้คนที่ทำแต้มได้มากที่สุด ก็เป็นทางฝั่งของคิมนะครับ 34 แต้มนะครับ แล้วก็ทุสคู่ 26 แต้มครับ โอ้โห ก็ถือว่าผลงาน 2 คนนี้เนี่ยก็ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ โดยคิมนะครับ เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ 42.62 นะครับ แล้วก็ทางด้านของทุสคู่เนี่ยอยู่ที่ 36.36 นะครับ คิมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะ ส่วนทุสคู่เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนทางฝั่งของเลสปาร์คครับ คนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดครับ เมกาวาตีครับ 37 แต้ม แล้วก็เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จอยู่ที่ 39.53 อยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีจนแตะดีมากได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้บูกิลิสครับ 19 แต้มครับ เปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จ 30.77 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค อยู่ในมาตรฐานที่โอเคนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ middle block ครับ ที่ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับ อย่างทางด้านของโฮยองนะครับ วันนี้ 16 แต้ม แล้วก็มีพโยซึงจูวันนี้ 14 แต้มจริงๆ แต้มตีพโยซึงจูเนี่ย 14 แต้ม แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การโจมตีสำเร็จเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ 33.33% นะครับก็โดยรวมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งพิงค์ทั้งเลสเนี่ยวันนี้จริงๆไม่ใช่เกมที่แย่นะเป็นเกมที่ดีของ2ทีมนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับกันว่า พิงค์ดีกว่าเพื่อนๆพอมันจบด้วยชัยชนะแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าพิงค์ดีกว่าวันนี้คือเลสปาร์คเนี่ยเป็นรองในเรื่องของสภาพร่างกายแน่ๆครับคือกัดฟันเล่นนะเพื่อนๆเราจะเห็นว่าทางฝั่งของเลสเนี่ย ร่างกายกรอบครับกัดฟันเล่นจริงๆแล้วก็ พยายามอย่างเต็มที่เลยครับแต่ว่า ต้องยอมรับครับว่า key player อย่างคิมเนี่ยครับตำนานก็คือตำนานเพื่อนๆ คือเขาหนักแน่นจริงๆแล้วก็โอเคแหละเราเห็นสีหน้าอาการของคิมในบางมุมที่อาจจะดูแบบ ตึงๆไปบ้างดูเครียดๆไปบ้างครับแต่ว่าไม่ได้ออกอาการแบบถึงขนาดนั้นน่ะ โอ๊กมองว่าพวกเขาเนี่ยถือว่า ทำผลงานได้ดีและคิมเองก็ถือว่า อาจจะมีความกดดันบ้างเล็กๆครับแต่ด้วยความที่เป็นระดับโลกอ่ะเพื่อนๆด้วยความที่เป็นมืออาชีพเลยครับทำให้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับส่วนทางฝั่งเลสนะครับ ต้องชื่นชมอย่างเดียวเลยเพื่อนมันไม่มีคำอื่นนอกจากคำชื่นชมเพราะว่าเลสก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปก็คงจะต้องจับตาดูครับว่าลีกเกาหลีเนี่ยจะเป็นไปยังไงต่อไปนะครับโดยไฮไลท์สำคัญเนี่ยเราก็คงจะดูที่นักกีฬาของไทยเราแหละ ว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมี คนที่รับโอกาสได้เล่นในลีกเกาหลีเนี่ยกี่คนนะครับที่เราเห็นว่าเปอร์เซ็นต์สูงๆนะตามเนื้อข่าวที่เราออกมาเนี่ยก็มีโมเมแล้วล่ะที่เปอร์เซ็นต์สูงที่ อาจจะอยู่ต่อกับไฮพาร์ทแต่ว่าเดี๋ยวเรารอข่าวอะไรให้มัน official สักทีแต่ว่าเท่าที่เราดูข่าวเท่าที่โอวิเคราะห์นะนี่ส่วนตัวนะโมเมโอกาสสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรอเชียร์คนอื่นๆนะอย่างน้องสองก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเลือกจากทีมอื่นอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะต้องไปดูในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับน้องสองก็ผลงานดีอยู่แล้วแหละเพื่อนๆโอกาส มีสูงแล้วก็ที่น่าจับตามองก็คือในฤดูกาลหน้าเนี่ย ไม่มีคิมแล้วลีกเกาหลีจะเป็นแบบไหน นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเมกาวาตีก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ กำลัง จับจ้องกันอยู่ในบรรดาสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเกาหลี แล้วก็ทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าพวกเขาก็รอนะรอดูอนาคตของทางเมกาวาตีแหละครับเพื่อนๆว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแฟนๆนะครับเราก็จับตาดูกันจู่เลยครับเพื่อนๆเนาะบรรดาสื่อในประเทศนะครับอย่างอินโดแล้วก็สื่อเกาหลีก็ต้องจับตาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งเมกาวาตีก็ต้องยอมรับครับว่าสุดๆจริงๆครับสุดๆจริงๆนะครับถึงแม้ว่าผลการแข่งขันครับจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเมกาวาตีสุดๆจริงๆเอาละครับก็จบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับลีกเกาหลีนะครับก็ฤดูกาลนี้ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมชาติไทยของเรานะครับชุดเยาวชนแล้วก็ชุดใหญ่เนี่ยจะแข่งกับเกาหลีนะพูดกันง่ายๆนะครับซึ่งก็วันที่19ครับเป็นเยาวชนนะส่วนวันที่ 20 ก็จะเป็นชุดก็เรียกว่าเป็นชุดใหญ่ก็ว่าได้ใช้คำนี้เป็นชุดใหญ่ก็ว่าได้นะครับก็จะเจอกับเกาหลีก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ สู่ผลงานของนักกีฬาไทยสักนิดนึงนะครับกับลีกทางฝั่งของเกาหลีเนี่ยก็ต้องบอกว่าโมเมทำผลงานได้ดีนะในการที่โมเมกลับมาจากลาปิสบูคาเรสต์มาช่วยนะครับเรียกว่าโดนดึงตัวกลับมาช่วยแล้วโมเมก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับแล้วฝั่งน้องสองนะครับ เป็นห่วงมากๆในเรื่องอาการบาดเจ็บนะแต่ว่าผลงานก่อนหน้านี้น้องสองก็เล่นได้ตามมาตรฐานทำผลงานได้ดีอยู่แล้วนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ต้องห่วงอะไรลุ้นกันว่าน้องสองจะหายจากการบาดเจ็บเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับลีกเกาหลีผลงานนักกีฬาไทยก็ยอดเยี่ยมนะในมุมมองของโอ๊กนะครับก็จบไปอย่าง เรียกว่าจะพูดว่าเสียดายก็เสียดายแต่จะพูดว่าสนุกก็สนุกนะเพราะว่าระหว่างการที่เราเชียร์เนี่ยเพื่อนๆมันก็มีจังหวะที่เราลุ้นให้โมเม ขึ้นไปเป็น top four ลุ้นให้ทางฝั่งทีมฮุนไดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอะไรแบบนี้มันก็ระหว่างทางถือว่าลีกเกาหลีก็สร้างความสุขให้เราไม่น้อยแล้วเราก็หวังว่า ในฤดูกาลหน้า จะมีนักกีฬาไทยไปเล่นในลีกเกาหลีอีกเยอะๆเลยนะครับเยอะๆเลยตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทยทุกคนที่กำลังจะไปรับเลือกนะทำการ draft ทำการ tryout นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันครับแล้วก็ลีกเกาหลีจบไปแต่ว่าลีกอื่นๆยังมีอยู่นะครับเพื่อนนะไม่ว่าจะเป็นลีกอเมริกานะครับที่เราก็ลุ้นนะครับกัปตันผู้ได้อยู่นะครับแล้วก็ลุ้นปิยนุชแป้นน้อยได้อยู่นะครับรวมถึงเจเจก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับลีกเยอรมันนะครับก็มีบีมอยู่นะครับในการลุ้นแชมป์แล้วก็ลีกแดนปาดิบต้องบอกว่าตอนนี้ก็ทีมเพียวกับทีมปิ๋มนะครับก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์นะครับอ้าวก็ยังอยู่กันต่อยาวๆนะครับสโมสรจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเกอร์ก็พาไปลุยทีมชาติกันต่อว่ากันไปครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ